ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ ความคืบหน้ากรณีรถไฟดีเซลราง สายกรุงเทพหนองคายที่ประสบอุบัติเหตุตกรางที่จังหวัดอุดรธานีล่าสุดเปิดเดินสายได้ตามปกติแล้ว ความคืบหน้ากรณีรถไฟดีเซลรางขบวนที่ 77 สายกรุงเทพหนองคาย ซึ่งประสบอุบัติเหตุตกรางหลังออกจากสถานีรถไฟอุดรธานีได้เพียง 10 นาทีโดยตลอดทั้งวันเจ้าหน้าที่จากแขวงรถจักรนครราชสีมาได้ระดมกำลังและเครื่องจักรอุปกรณ์ เขาทำการเก็บกู้โบกี้รถไฟที่ตกรางขึ้นมาได้ทั้งหมดแล้ว โดยนำไปเก็บไว้ที่สถานีอุดรธานีเพื่อรอซ่อมแซมโบกี้ส่วนรางรถไฟที่ได้รับความเสียหายทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการซ่อมแซมส่วนเสียหายได้ทั้งหมด นายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า อุบัติเหตุรถไฟตกรางในครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุรุนแรงอีกครั้งหนึ่งของการรถไฟ ทางนี้ได้สั่งการให้การรถไฟทำรายงาน และสั่งการให้ตรวจสอบในจุดลักษณะแบบนี้ทุกระยะ ตั้งแต่ชุมทางบัวใหญ่จนถึงสถานีรถไฟหนองคาย เพื่อความปลอดภัย หากพบสิ่งผิดปกติให้รีบรายงานได้ทันที เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน